สวัสดีค่ะ พบกับเอเจนต์ตองจากบริษัท Keystone Property ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่หาดลับที่ไม่ลับค่ะ หาด Cozy Beach ค่ะ หาดผู้ใดหลายคนบ่ทันเคยมาค่ะมื้อนี้นะคะ เชิญมารับชมหาดธรรมชาติค่ะ แค่เฮาย่างจากหม้องนี้ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะก็สิฮอดคอนโดหรูที่เฮาสิพากันไปเบิ่งค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่น สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ราคานี้หาไสบ่ได้ราคาในพัทยา ผู้ใดบ่อึ้งแต่ว่าเอเจนต์ตองอึ้งเด้อค่ะ ฮอดแล้วค่ะ ตึกใหม่ล่าสุดพร้อมย้ายเข้าตอนนี้เลยค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่น One Price เริ่มต้นตั้งแต่ชั้น สาม ถึงชั้น สิบสี่ ลูกค้าท่านไหนมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อน ส่วนห้องนี้เอเจนต์ตองเลือกให้คุณแล้วค่ะ ชั้น สิบสี่ ยิ่งสูงยิ่งดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ชั้นที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ตึกนี้เป็นตึกเดี่ยวนะคะ มีทั้งหมด สามสิบหก ชั้นค่ะ มีทั้งหมด สองร้อยสิบหก ยูนิตค่ะ ราคาก็ดี location ก็ดี บริการหลังการขายก็ดี